ร้านเรานะฮะเรื่องอาหารอีสานนะครับสะเทือนต่อมเหมือนกันนะฮะรสชาติร้านเราเนี่ยจะเป็นแนวอีสานแบบพื้นบ้านจริงๆสูตรของทางบ้านเนี่ยก็เป็นอีสานแบบต้นตำรับนัวๆอะไรเงี้ยแล้วก็เด็ดของเราเนี่ยคือน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเราเนี่ยปรุงพิเศษสะอาดแล้วนัวยืนหนึ่งแล้วไม่มีสองไม่มีสามนะฮะ <laughs> สั่งตามพี่ไม่ดีให้มาตำเองนะครับแต่ถ้าสั่งที่บ้านไม่อร่อยเดี๋ยวไปช่วยตำให้นะครับ สวัสดีครับผมชื่อคุณสี่นะครับเป็นเจ้าของร้านตำยี่สิบนะครับเราอะอยากทำร้านอาหารอีสานที่อร่อยแบบพรีเมียมให้เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายคือเปิดใจเริ่มแรกขอให้ชิมของพรีเมียมในราคายี่สิบบาทก็เลยเป็นรูปแบบของร้านตำยี่สิบครับในย่านนี้ฮะแจ้งวัฒนะก็ถือว่าร้านเราลูกค้าให้การตอบรับที่ดีนะฮะยืนหนึ่งแล้วไม่มีสองไม่มีสามนะฮะ <laughs> คือที่ร้านเราเนี่ยฮะจะเริ่มต้นจากยี่สิบบาทอย่างเช่นตำหนมจีนนะครับตำลาวนะครับแล้วก็หมูยอนะฮะแล้วหมูยอเราไม่มีแป้งเลยนะคะเป็นหมูยอแบบหมูล้วนหมูยอพริกไทยดำซึ่งอร่อยมากแต่เราอะตึงราคาไว้ยี่สิบบาทส้มตำยี่สิบเนี่ยเปิดมาประมาณห้าปีแล้วครับ คือแต่ก่อนเนี่ยเราจะให้คอนเซปต์ว่าแซ่บนัวสบายกระเป๋าราคาเนี่ยเรายี่สิบบาทจริงๆคุณเชื่อไหมยี่สิบบาทบางทีขาดทุนนะคุณรู้เปล่าว่าน้ำปลาร้าเราเนี่ยใช้ของพรีเมียมมากน้ำปลาร้าเหยาะลงไปเนี่ยกระบวยหนึ่งเนี่ยต้นทุนเจ็ดบาทไม่รวมอย่างอื่นคือเราอยากทำของคุณภาพให้คนกินจริงๆอย่างน้อยเนี่ยเจ้าของเนี่ยก็อิ่มในใจลูกค้าเนี่ยอิ่มในกายอิ่มในกระเป๋าและมันเกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนต้องบอกตรงๆว่าต้นทุนค่าวัตถุดิบเนี่ยเพิ่มมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราบอกว่าร้านเราไม่ขอขึ้นราคาเราใช้วัตถุดิบทุกอย่างที่มีคุณภาพไม่เคยสั่นลดสเปคให้ปริมาณอะไรเงี้ยเราคำนวณถึงประโยชน์ของลูกค้าเป็นหลัก รสชาติร้านเราเนี่ยจะเป็นแนวอีสานแบบพื้นบ้านจริงๆเพราะว่าเชฟเราเนี่ยก็เป็นอีสานแบบแท้ๆเลยสูตรของทางบ้านเนี่ยก็เป็นอีสานแบบต้นตำรับนัวๆอะไรเงี้ยแล้วก็เด็ดของเราเนี่ยคือน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเราเนี่ยปรุงพิเศษ เป็นยำลาวแซลมอนน้ำปลาร้าแซลมอนเราเนี่ยเป็นเกรดเดียวกับในร้านอาหารญี่ปุ่นเลยแล้วมาคลุกกับน้ำยำลาวสูตรน้ำปลาร้าเราที่คลุกกับเครื่องเทศสมุนไพรออกมาเป็น culture บางอย่างซึ่งมันลงตัวไก่ย่างร้านเราเนี่ยเป็นไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับหนังกรอบโรยด้วยกระเทียมเป็น top เนี่ยฮะจกกับข้าวเหนียวจิ้มแจ่วหมดลืมตัวไปเลย ตั้งแต่เปิดร้านก็เข้าร่วมเป็น partner กับ LINE MAN ตั้งแต่แรกเลย feedback กับ LINE MAN ดีมาตลอดยอดไม่เคยตกนะครับมีแต่โตขึ้นโตขึ้นนะฮะยังไงก็รบกวนฝากโปรโมชั่นร้านตำยี่สิบด้วยนะครับมีเฉพาะ LINE MAN เท่านั้นนะครับโปรโมชั่นต้มยำทะเลรวมมิตรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือห้าสิบบาทครับแล้วก็เกาเหลาปูม้านะครับแถมฟรีแซลมอนทอดจาก สอง ร้อยสี่สิบเก้า บาท นาทีนี้ลดเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ห้ามพลาด สั่งผ่าน LINE MAN Very Very Good เท่านั้นนะครับ LINE MAN ถ้าอยากกินของอร่อย กดสั่งที่ร้านเราเลยครับตำยี่สิบ ร้านเรานะครับ ร้านตำยี่สิบ นะครับ อยู่ซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ ร้านเราเปิดตั้งแต่ สิบ โมงนะครับ เลิก ห้า ทุ่ม